จะขาดแล้ว แล้วคุณมาดูฝั่งนี้ดิ ดูบ้านคนอยู่ในหลุมนู่น ต่ำลงไป4 เมตรนะ ทางผี4 เมตรเลยความลึกอ่ะ คนน่ะยอดต้นเผาเห็นมั้ยมัน โอ้โหมันคนละเรื่องกันเลยครับระดับน้ำ ฝั่งนี้ท่วมเถียงนาเลยนะ เถียงนาเหลือแต่หลังคา แม่ถ้าผมไม่มากับเขานี่ไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นขนาดเนี้ย โอ้โห มันงบฉุกเฉินจริงๆนะนี่ ออกไม่อ้วนออกไม่อ้วน
เรียนเฮ็ดเรียนแห้งแต่รถ
เอาไปเห็นเดี๋ยวผมมาเลยมันถักยากเนาะ มาเลยมาเลยมาเลย ระวังคนเด้อข้างหลังเด้อหามเด้อ เออชีละออกไปจอยออกไปจอย จอยจอยออกจอย สายจวดสายจวด ออกไม่อ้วนออกไม่อ้วน โอ้รถพ่วงรถพ่วง โอ้เตรียมเสาเข็มมาเลยครับ น้ำมันโอ้อันตรายจริงๆอันตรายกว่าครับตัวในน้ำไหมใช่ไหมมันปิ่มเมื่อเหรอ ยังวะ4 เมตรบ่อยู่หรอกเนี่ย มึงปลาเขาอยู่น้ำต่ำบ่น่ะ คันมันเขาไปนี่สารคามเขาก็บ่เหลือนี่
พ่อสารคามเขา
ฮอดแล้วเนาะมันสิเหลือเด้อ
ไปแต่ห้องรอเขาเจ้ากลับรถไหม
เออคืออยู่ครับ
อันนั้นมันขอบถนนเลยเด้นั่นน่ะ
เอากระสอบก็ได้ตัว กระสอบ ตรงนี้นี่เองนะครับที่มันจะขาด
แกมเซ็ตตรงนี้เซ็ตโตแล้ว
อ๋อมันย่วยมึงนี่เดี๋ยววัน อ๋อมันย้วยไปแล้ว
น้ำมันขาดมันแม่
มึงระดับต่ำกว่ากันบักครับมึงดูเถียงนา
น้ำมันไหลไปแล้วเด้นะ
แมนมันสอดมันสอด ต้องเสียบคลิปปิ้งเลยอ่ะ สไตล์
นี่กำนี่ได้คนนะ
ว้าย
นี่ที่แรกมาเสียตัดมองเดียว
นะ มันรถแห้งคนแห้งก็รถ ออกจากซอคันออกจากสำนักซอเสียบด่างเนี่ยบ่อยู่ดอก น่ากลัวมากน้ำอ่ะ น้ำมันจะขาด มาแล้วอีกคันนึงกลับรถมาแล้ว แนนครับ
โอ้ย FC เลยนี่แม่
<laughs> รถมาจากไสอะไรนี่
มาจากนนทิลาครับ
นนศิลา
ชลประทานครับ
มันสอดดิมันสอดเลยดิ
แม่นครับ
ของก็หูได้ว่าน้ำมันสูงป่านนี่
หลายจุดแล้วแต่ว่าจุดนี้มันหนักครับ
เออมันหนักกันบ่ มันท่าตูม ที่แม่นบ่แม่นมองเขาเจ้าออกข้าวสิมันท่าตูมตรงนี้ดิ
ครับ
อ๋อเพิ่งจะได้มาเห็น มาแล้วมาแล้ว โอ้หนาวดิเนี่ยอากาศขึ้นหนาวขึ้นมามือนี้มือเดียวอ่ะ
ต้มเสี่ยวเลย
อ๋อฝนตกมาเช้านี่
ฝนตกมาเช้า
ฝนตกมาเช้ามันก็เรียกอากาศหนาว มาเลยมาเลย
อีกโอ้
โอ้ น้ำขึ้นเยอะกำลังจะ ไปทางนี้
ถนนมันขาดเองหรือจังได
บ่อน้ำมันหลอดราง โอ้ ไงง้องเลย งามไปเลยคันนี้ นิ่มดีว่าเสียงนิ่มดีโกเบ ว่าทำไมมันประหยัดน้ำมัน เอาปูนผสมเลยสิโอ้โห จะเอาปูนไปผสมเลยครับ
ยกหาซื้อกี้ หาซื้อกี้ผสมครับว่า
อ๋อผสม
มูนี่ว่าเซ็ตน้ำปูนทั้งนั้นเลยนี่
อ๋อ
แข็งโตน้ำอยู่
หมายถึงว่าให้ปูนกับดินใส่กันแล้วก็ทับมาลง
มันเซ็ตโตมันแข็ง
ให้มันแข็ง เอาปูนใส่จากถุงเลยนี่
ได้เจอ3 ถุง 4 ถุง
โอ้ถ้าช่วงเวลานี้ถ้ามี แล้วก็จะเอา รถแบ็คโฮคันนี้ เคลียร์แล้วก็ คนให้ปนกันเอาเธอก็ปิดไว้เถอะ มันเข้ากัน คลุกเขา เราวิ่งดินมาประมาณ40 กิโลเมตร นะครับ เพื่อที่จะเอามา บรรเทา น้ำท่วมก็คือ กันตลิ่งพัง คุณดูยอดของต้น มะละกอ4 เมตรไม่อยู่อ่ะพนังตัวเนี้ย เอา
หนาวหน่อย หนาวแป๊ะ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 
เลยไปเลยไปเลย ไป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 โจไป ไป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 พอ ดูความลำบากในการกลับรถ กว่าเขาจะกลับรถได้นะนี่ เสี่ยงมากเลย
ไปอีก อีกนิดนึง อีกหน่อยอีกหน่อยอีก นิดนึงโอเค
โอ้ดำขึ้นเร็วแต่ว่าคันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นแรงเหรอวะ เบอร์เสียงปลาไทยแสบหู เอาเหมือนที่พ่อแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เขาเหลืออีกจักรถนี่3 2 2กับพ่อหรอ มันเอาแค่รถขามได้ ผสมปูนรอบสอง <laughs> เอามองกันแล้ว ว่ามันรักล่ะ เต็มเกิมละ <laughs> มาแล้วเสียเอก นี่ตำรวจเดี๋ยวไว้ความ ยังก็อำนวยความสะดวกทางหมดเปิดของพี่บออยู่มัน บังคับเคลื่อนโดยดีกี มาแล้วพระเอกของเรา เขาชื่อเอกเนาะก็เลยซื้อพระเอก ก็เลยได้เป็นพระเอก แต่ไม่หำต่อไป โอ้แสงแฟลชวะ ตัดสปอตไลท์นี่ว่ะ อ่ะขึ้นเลย โอเคเหลือเสียต้นมันเนี่ย ขับเคลื่อนด้วยดีกี
มา สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยบ่ได้พอตัวจริงก็ได้พอตัวจริงเนาะ
<laughs>
มื้อนี้มาเยี่ยมบ้านน้องเนี่ยมื้อนี้
บอนเอาน้ำเอาดินมาซอยเพิ่นน่ะล่ะ เป็นน่ะ
จำผมได้บ่นี่ ผมก็ถ่ายในเฟซอยู่ดิ
ฮะ
คือถ่ายในไลฟ์สดไหม
เจ้ ชื่อว่าหยัง
เทวสิ่งแหม
เช่บัวซิ่งเด้
ครับ
อ๋อ
ร้านพะเนียน เฮ็ดมันมีแหม
พระยสิทธิ์เสียยุยเสียรักเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อ
นี่ว่าเพิ่นเอาโบสมาให้แล้วนี่แต่ว่าทางนี้ถอยกันไว้อยู่เด้อนี่
ไปหยัง
บ่รู้เพิ่นผมโบกมาแตะคันพุ่นน่ะคันเปิดไฟมาอยู่พุ่นน่ะ มันต้องไปกลับข้างนอกดิเสียกลับหมอหันถอยเข้ามา
ฟ้าคือถอยมาไกลแต่เขารถอันคันไล่ๆดินั่น
เอา ไกลบ่ไกลถามเสียขามันยังผมโบกมาแต่พุ่นน่ะผมชอบมาทานพุ่นน่ะ
โอ้พวกหัวหน้าค้ากันเรียนมากที่กันดิ
แม่นครับ มันต้องถอยมามันมีหมองครับ
อันนี้ฉุกเฉินอีหลีนวะนี่
งานครับพวกมันจะมองหน้าทอมเลยโอ้ยตัวจริงพอกันเลย
<laughs>
พวกหน้าขาว่ามันจะทีมงานเขาสั่นว่า
เออ
ไอ้พ่อเสียงวันมาเสียงวันมาโอ้ผู้ใดนี่มาสั่นว่าโอ้ยติดตามเลยนั่นน่ะผู้ใดจิแจ้งนั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมทักหาแหม ที่ว่าโอ้ยมีรถดำจะออกไปเรียนน้ำแหม
ครับ จำไม่ได้มันเป็นคนความจำไม่ค่อยดีเลยอีหลี
โอ้ยอีแม่ตำอยู่คนหันละ
มองดัง
มันกำลังออกมา
โอ้แสดงว่าเต็มมาทุกคนแล้วเนี่ย
ขาย
ได้ที่หมดละ
ขาย
อันนี้ส้มสาขาผมเลย
<laughs>
เรื่องบางที
ได้ที่หมดแล้ว
ไอ้โคตรเดียนมึงไอ้โคตรเดียน
ไว้มุดตาเปียกแล้วมันนี่
กูยอมแล้วกู
น้ำเป็นตะยานแต่ว่าฟังนี่
เอา
เหลือน้อยเดียวเนาะ
อย่าเสียวว่ามือสองมันสอจะซ้ำนี่เนาะ พอพีซีมันยิ่งตลอดตามข้างหน้าฮะ
ฮะ
พอพีซีแค่15 นาทีมันยิ่งตลอดยิ่งซ้ำบังไฟตามข้างหน้าฮะ
เออมันแรงอันแรงดันมันสูงไร
วันนี้อีกแค่20 นาทีมามันขาดเหนียว
ขาดเลยสิ
ขาดเลยครับ
โอ
เอารถดำหัวหน้าเลียนได้รถอะไรเป็นขั้นโค้งถนนเนาะ
้ โผงข้างล่างอ่ะ
งานครับ
โอ้ แสดงว่าพากันกันบักคักตัวนี้
มามา
กันครับ มือแรกผมไปกันนะ
อ่ะ
ไมโครคันนี้แหละผมไปกันอยุทธอพุ่น
นี่
อ่า
นี่
เจ้าบักนี่
นี่ซ้ำนี่
สองคน ดูดมาอยู่ข้าฟวดฟวดฟวดเลย
กัน เออโอ้ อันนี้เฮ็ดพอรถได้แล่นไปติ
งานเราก็จะอัดเข้าในรถเรียนไป
อ๋อ
แล้วครั้งนึงผมบอกว่า ทำเดินหนามากเลย
เอาเบิร์ดเลยที่ตรง
<laughs>
ว่าบ้านที่เอาสามเอาสองมัน
เบิ่งทางพูนนะดากลมไม่คอเพิ่น
พอมา
<laughs>
ไปวะ อีกวะ
ดำ
โอ้มันนี่เห็นเห็นนั่นเราไอ้สุดยอดแล้ว
ดำ เดี๋ยวอย่าแล้วมั้ง
เก่งมากมันนี่เก่ง
อย่างนี้
บ่ทำท่าถามไปซื้อดอกเห็นอยู่ทำท่าถามไปซื้อดอก
เดี๋ยว <laughs> อ่ะจัดไปเดี๋ยวต้น
เสียสุดยอดเลยนะเอาสมอง
โอ้ยพี่น้องในเบิ่งยังมาแรงคือดอก อัดไปบักหลายคลิปตั้งแต่ลงยันอยู่นี่ มื้อนี้
เดินทางครับเดินทางเดินทาง
โอ้ยมันเอาเจ๋งมาน้ำดอกนะ
แน่นอน
มันเอาเจ๋งมาน้ำนี่มาดิ
<laughs> ไปไปไปได้บัดนี้พ่อไป
ครับผมครับผมโอเคครับ
ครับครับครับ มา
ขนาดที่ขายทั้งงาน
เด้ แอนเนาะครับครับครับ ไปเราก็จะเดินทางกลับแล้ว
ไปแล้วสำเร็จ
ถ้าไม่พอเดี๋ยวให้เขาโทรสั่งอีก เสี่ยโจ้ยังไม่เก็บรถแมคโครครับ standby รออยู่
กันเลิกค่ะคือตัวเบิ่งไฟอยู่ทางหลัง
นะ ยอดต้นบักไอ้กล้วย กับระดับ ถนนเนี่ยมันจัง คนละเรื่องกันเลยว่ะ
ตรงนี้
เขาเตรียมเสาอันนี้ไว้เพื่อเนี่ยทำไอ้นี่ มีตะแกรง เอาไว้บล็อกน้ำ เพิ่นว่าคันล็อกกี้เขาเหยียบท่อดังแห้งไรเกือบมันสอดน้ำมูนี่อีกวะนะ <laughs> น้ำเกือบมันสอดน้ำมูนี่อีกวะนั่น
เปิดว่าได้ดอกประตูห้างเนี่ย
นี่ยัง
ท่านในเฮ็ดอยู่
คือว่าหาลุงหยุดให้ลุงหยุดดึงให้
มึงอยู่ว่าดึงอุปกรณ์ว่าครบ
เจ้อ๋อ